ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะที่เข้ามาใหม่นะครับ ไม่เป็นไรเยอะ เหลือแต่อาการไอ ยากินตามที่หมอสั่งหมอสั่งตลอด ไม่ได้ขาดตอน นี่มันดีอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ถึงมือหมอ ถ้าบางทีเราอยู่บ้าน กินแต่ยาบางทีก็ไม่ได้เรื่อง นี่ฉีดยาให้น้ำเกลือ นะ แล้วก็มีถุงก็ประมาณแค่นี้อีกถุงหนึ่ง ก็ไม่ได้ถามเขาแล้วว่ายาอะไร อาจจะเป็นยาฆ่าเชื้อยาบำรุงอะไรเงี้ย มันมีถุงไม่เหมือนกันอยู่สองสองถุง มาสองถุงแรกนั่นอาจจะเป็นถุงแรกนั่นอาจจะเป็น ยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเชื้อโรคในร่างกาย แต่สองสามถุงสามสี่ถุงหลังนี่มัน เหมือนคล้ายๆจะเป็นยา บำรุงนั่นแหละ ออกไปนี่คงอ้วนน้ำเกลือ น้ำเกลือให้ประมาณครึ่งโหล เขาอัดอัดยาอัดของเข้าไปในร่างกายเราดี ขอบคุณที่ช่วยกันเคาะจอเคาะใจ อย่าลืมของขวัญจากคนละหนึ่งชิ้น หายแล้วจะหลิว หายแล้วจ้า อีกวันสองวันนี้ก็ไปกระโดดโลดเต้นได้แล้ว ตายแล้ว เสร็จจากวันที่สิบเจ็ดแล้วมันวันที่เท่าไหร่มั่งก็ไม่รู้ ใบชะพูเคี้ยวแล้วหายไอเหรอ จริงนะ เพราะที่บ้านก็ปลูกชะพูเอาไว้ ใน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 รั้ว ออกวันนี้เลยจ้ะ สวัสดีบอเบียลูกสวัสดีจ้าบอเบีย